สวัสดีครับ พบกับผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินสวยทำเลดี ติดถนนสี่เลนทั้งสองด้าน จะเป็นแปลงหัวมุมตรงสี่แยกไฟแดง ที่ดินสวยไม่ต้องถมดินเพิ่ม บนเนื้อที่โฉนด ยี่สิบห้า ไร่ หนึ่งงาน หกสิบเอ็ด ตารางวา ในพื้นที่ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ หนึ่งงาน หกสิบเอ็ด ตารางวา ที่ดินอยู่ติดถนนสี่เลนทั้งสองด้าน คือทางด้านทิศเหนือ จะอยู่ติดกับถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองเก้าศูนย์ ยาวติดถนน สามร้อยยี่สิบห้า เมตร และทางด้านทิศตะวันออก จะอยู่ติดกับถนนราชสีมาโชคชัย ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสองสี่ ยาวติดถนน หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร ด้านท้ายแปลงที่ดินจะอยู่ติดกับถนนคอนกรีตทางเข้าหมู่บ้านยาว เก้าสิบ เมตร ตำแหน่งของแปลงที่ดินจะอยู่บริเวณสี่แยกไฟแดง จุดตัดระหว่างถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองเก้าศูนย์ ตัดกับถนนราชสีมาโชคชัย ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองสองสี่ ที่ดินตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาครับ จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาประมาณ สิบ กิโลเมตร ที่ดินจะอยู่สูงระดับเดียวกับถนนทั้งสองด้าน ไม่ต้องถมดินเพิ่มมาสร้างสิ่งปลูกสร้างได้เลย พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อยสิบสาม เมตร ไม่มีประวัติน้ำท่วม ที่ดินของเราจะเหมาะสำหรับทำธุรกิจทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นห้างร้าน บริษัท โรงงาน ปั๊มน้ำมัน บ้านจัดสรร หอพัก อพาร์ตเมนต์ โรงเรียนเอกชนหรือห้างสรรพสินค้าต่างๆ สามารถเดินทางไปยังพื้นที่รอบๆตัวเมืองโคราชได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากเขตอุตสาหกรรมสุรนารีมาเพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างจากดูโฮมนครราชสีมาและแมคโครสาขาหัวทะเลมาประมาณ ห้า กิโลเมตร จะอยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาประมาณ สิบ กิโลเมตร ที่ดินอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้บนเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ หนึ่งงาน หกสิบเอ็ด ตารางวา เจ้าของต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ สองล้านห้าแสนบาท ราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ถูกกว่าแปลงอื่นๆในพื้นที่เดียวกัน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วในพื้นที่บริเวณนี้จะซื้อขายกันอยู่ที่ไร่ละ ห้าล้านถึงหกล้านบาท สามารถเปรียบเทียบราคากับแปลงใกล้เคียงได้เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม ขอพิกัดนัดดูแปลงที่ดินได้ ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ เพื่อเกิดความชัดเจนในการดูแปลงที่ดินมากยิ่งขึ้น คุณภาคินพร้อมแล้วจะพาไปชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
สวัสดีครับ อ้าวคลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับ อยู่ติดถนนสี่เลนสองด้านนะครับ อยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงด้วยนะครับเป็นถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองเก้าศูนย์นะครับ จุดที่เราอยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็น ถนนเส้นราชสีมาโชคชัยนะครับถนนหมายเลขสองสองสี่นะครับ แปลงของเราจะมีจุดเริ่มต้นอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็นถนนหมายเลข สองสองสี่นะครับด้านนี้จะมี หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับ ยาวไปจนถึงบริเวณสี่แยกไฟแดงด้านหน้านะครับ สี่แยกไฟแดงด้านหน้านะครับฝั่งซ้ายมือเรานะครับจะเป็นถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา สามารถเดินทางไปยังถนนมิตรภาพนะครับไปยัง จังหวัดสระบุรีนะครับไปยังกรุงเทพมหานครได้นะครับ นี่นะครับซ้ายมือนะครับจะไปสระบุรีนะครับตามถนนวงแหวนรอบเมือง ฝั่งขวามือนะครับก็จะไปถนนมิตรภาพนะครับไปยังขอนแก่นได้นะครับ แปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดยี่สิบห้าไร่นะครับหนึ่งงานหกสิบเอ็ดตารางวา ยาวโค้งนะครับตามถนนนะครับมาเชื่อมถนนวงแหวนรอบเมืองนะครับบริเวณนี้นะครับ สำหรับหน้ากว้างนะครับด้านที่อยู่ติดกับถนนวงแหวนรอบเมืองนะครับก็จะมีหน้ากว้างอยู่ที่สามร้อยยี่สิบห้าเมตรนะครับ จากจุดนี้นะครับ ไปอีกสามร้อยยี่สิบห้าเมตรนะครับไปจนถึงถนนคอนกรีตนะครับที่อยู่ด้านท้ายนะครับ ยาวตรงไปสามร้อยยี่สิบห้าเมตรนะครับ เส้นนี้สามารถเชื่อมไปยัง อำเภอปักธงชัยของจังหวัดนครราชสีมาได้นะครับ ไปยัง ถนนหมายเลขสองสี่นะครับเส้นโชคชัยเดชอุดมนะครับ ไปยังจังหวัดอุบลราชธานีได้นะครับ ไปยังแยกต่างระดับนะครับของอำเภอสีคิ้วนะครับเดินทางต่อไปยัง จังหวัดสระบุรีและกรุงเทพมหานครนะครับ อยู่ห่างจากแยกต่างระดับสีคิ้วนะครับประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรนะครับจากนี้ไปต้นไปนะครับ นี่นะครับจะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับ จะเป็นหน้ากว้างของแปลงที่ดินของเรานะครับ ที่ดินของเรานะครับจะอยู่สูงระดับเดียวกับถนนนะครับ หน้ากว้างติดถนนวงแหวนอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้าเมตรนะครับ แปลงนี้ไม่ต้องถมดินเพิ่มนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วม เจ้าของที่ดินได้ซื้อที่ดินแปลงนี้เก็บไว้นานแล้วนะครับปัจจุบันไม่ได้ทำประโยชน์นะครับจะมีต้นไม้ขึ้นนะครับ ระดับพื้นดินจะอยู่สูงระดับเดียวกับถนนวงแหวนนะครับสูงระดับเดียวกันเลยนะครับไม่ต้องถมดินเพิ่ม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลสองร้อยสิบสามเมตรนะครับ นี่นะครับไปปักธงชัยยี่สิบแปดกิโลนะครับไปสระบุรีหนึ่งร้อยห้าสิบสามกิโลนะครับ เป็นที่ดินทำเลดีนะครับสำหรับทำธุรกิจนะครับ จุดสิ้นสุดจะมาอยู่บริเวณ ถนนลาดยางนะครับ ทางเข้าหมู่บ้านนะครับบริเวณนี้นะครับด้านนี้จะเป็นทางด้าน ทิศตะวันตกนะครับจะมี หน้ากว้างติดถนนทางด้านทิศตะวันตก อีกเก้าสิบเมตรนะครับแปลงนี้อยู่ติดถนนสามด้านเลยนะครับ เป็นถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมานะครับด้านนี้นะครับ ยาวสามร้อยยี่สิบห้าเมตรนะครับแล้วก็จะเป็นถนนคอนกรีตในหมู่บ้านอีกเก้าสิบเมตรนะครับด้านหน้าจะเป็นถนนสองสองสี่นะครับราชสีมาโชคชัยอีกประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลหนองบัวศาลานะครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับอยู่ห่างจาก แยกไฟแดงหัวทะเลมาประมาณสิบกิโลเมตรนะครับเดินทางเข้าตัวเมืองใช้เวลาไม่เกินสิบห้านาทีนะครับ สำหรับ เดอะมอลล์โคราชนะครับก็จะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณสิบสี่กิโลเมตรนะครับ นี่นะครับจุดสิ้นสุดจะมาอยู่บริเวณ กำแพงสูงๆนะครับด้านหน้าเรานะครับ กำแพงคอนกรีตฝั่งซ้ายมือเรานะครับก็จะเป็น แนวเขตที่ดินของเรานะครับแปลงของเราจะมาสิ้นสุดบริเวณนี้นะครับ เป็นกำแพงสังกะสีสูงๆแบบนี้นะครับ ด้านในก็จะเป็นตัวหมู่บ้านนะครับบ้านอ่างหนองแหนนะครับอยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลหนองบัวศาลานะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ดูภาพมุมสูงประกอบได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดนะครับขอดูระวางนะครับขอดูเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ